ทางเพจอาจจะบ่สัญญาณจะบ่ค่อยดีเท่าที่ควรนะพี่น้องเด้อ ต้องขอโทษขออภัยนะครับเดี๋ยวนี้ กำลังจัดเตรียมเด้อ กำลังจัดเตรียมนะครับ
สัญญาณบ่เนี่ย
กล้องไม่ฮะ กล้องบังกัน
ตาอยู่เจตา นะโมสามจบ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ตั้งจิตให้มั่น พุทธศาสนา ขอมนต์ ท่านเข้า ทางหน้าตา ไม่รักไม่ได้ปู ทางตา
แม่ถามยาแน่เด้อแม่เด้อ
แม่มาถามเนี่ย
แม่มาถามยาแล้วแน่
เมื่ออีพ่อผู้เจ้าของนั่นน่ะ
พ่อไอ้เจ้าของที่เพิ่นบอกมาคุย พ่อสมคิดบอกมาคุยกับเพิ่นแน่พ่อ
มาถามแน่พ่อ ถามข้าวถามข้าวยาแน่เนี่ย ว่าเป็นหยังคือบ่ปากบ่เว้า
คันเพิ่นบ่เว้าก็ให้เพิ่นเขียนให้
อืม คันบ่เว้าคันเว้าบ่ได้ก็เขียนให้ก็ได้ยา
พ่อเขามาคันเพิ่นบ่เว้าก็ให้เพิ่นเขียนให้
บ่แม่นเพิ่นเครียดให้อีพ่อบ่
<laughs> มาถามเล่าพ่อ
อยากกินหมาก อยากมากจากผู้บ่
ให้หมดทุกอย่างทุกแนวเอาดิ
เอาถามเล่าแน่ให้แน่พ่อ
เพียงนี้ยา
ย่องแล้วเอาว่าซั่นเพิ่นว่า
ให้ลูกหลานอยู่บ่งวดนี่
ขอแน่ยาเอ้ย
คือว่าสิให้สามงวดสี่งวดพุ่นให้ตลอดว่าซั่นตัวเว้า ว่าสิให้ตลอดซอยตลอดว่าซั่น
นิดเวียงเปียงพี่น้อง
ว่าจังได๋ล่ะบัดนี้ ให้ลูกให้หลานตัวว่าสิให้ล่ะ
ย่าเว้าบ่ได้ก็ให้เพิ่นเขียนให้แล้วพ่อเอาเอาให้เป็น เพิ่นเขียนให้นะ
เว้าดูยาเว้าดูเอา ตัวใด แนวทาง
ก็สิได้สร้างดิย่าคันซั่นบ่ได้สร้าง
นี่สิเขียนให้เอาเขียน
ย่าเขียนให้
นี่ปากกา เอา
อืมอืมหน้าตาคือจัง
งานที่ต้องเครียดแต่เนาะ
บ่ฮู้จักดิบ่ได้ฮู้จักเฮ็ดน้ำดิขันยาบ่บอกนะ
เอาเอาเว้าบ่ได้เขียนเอา
ม่นเด้อม่นม่นยา
เที่ยวเนี่ย ข้าหมากที่จาน
บ่มีผู้เขี่ยวหมากให้
เอาเอาจานไปไหมเอาจานไป
อืม
เฮ็ดจังใดเนาะบานนี้ลูกหลานสิลูก
เนาะบ้านนี้
บ่รู้ดิยาขันยาบ่บอกลูกบอกหลานเนี่ย
ต้นหมากต้นผู้ไปยังไง
เดี๋ยวเบิ่งมือยาเด้อน่ะยาเฮ็ดหยังมือน่ะ สังเกตมือยา เอายาบ่ให้กับ บ่ปากก็สิเบิ่ง
อยากเที่ยวหมากบ่ พี่แม่
แม่
โอ้ยเราอยากเคี่ยวหมาก
เคี่ยวหมากก็บ่บอกเนาะยาก็ได้
บ่เว้าเดี๋ยวนี้ เว้าถ้าแม่ เพิ่นถามฟังอยู่
เจ้าหมากเว้าที่บ้านเจ้าหมากพูดที่บ้าน
มน
เกี่ยวเสือได้อยังอื่นได้ยาให้ ว่ามันยาสิอื่นลงท้องคนเลย
ก็สิกินรถตัว
กินรถแล้ว
น้ำไม่ยาก
อืมพุ่นน่ะ
โอ้ยเสียงหยัง
ของย่า
เสียงยำยากมานั่น
ยำยาก
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณแม่ให้ยาแล้วเอาคักๆก่อน
ยาละ นั่น
ฮะ
อืม
หนึ่ง
อืม เลี้ยงยาสูบแล้ว
ได้หลายหมอแบดนะ
อืม ใช่ล่ะ
อืม นี่ยังละบาทนี่สอง
อืม
เก้า สอง เจ็ด เก้า
สามตัวบ่ยา ขึ้นหลายเถอะเนาะยาบาทนี่
บ่แม่นบ่แม่นอันนี้สามตัวบน อันนั้นสองตัว
อืม
สามตัวบนสองตัวล่าง
เอาพี่น้องเบิ่งเบิ่ง เสียงยำมากก็เป็นแต่แซ่บเถอะเนาะ
หนึ่งสองเก้า นะครับพี่น้อง
เอามันเยี่ยม
หนึ่งสองเก้าบาทนี้ผู้สองกอง
เอา
สี่
สี่ค่ำบ่
สี่
สองคำสี่คำสองค
สี่สอง
ข้างล่างน่ะสี่สอง
อืม
อืม
ำหกเข้ามา
อืม
สี่หก
ยักษ์ตัวไปเตียงนี่บาทนี้ให้ยังไง
เนี่ยตัวเต็ง
ครับ
อันนี้เป็นหกอันนั้นเป็น
หก หกสี่
สี่หก
หกสี่สี่หก นั่นเดี๋ยวเบิ่งกระดาษแล้วเขียน
เอาเขียนบาทนี้โอ้ยก็สวาเนี่ย
อืม
ใจดีขึ้นอย่างนี้เนาะ
อืม นับเอาบาทนี่
หนึ่งสองสองสี่หกแปดหนึ่งสองแปด
หนึ่งสี่ห้า
โอ้ยแม่แล้วบ่เขียนเป็น
สี่หก
ให้นับเอา
แม่น
ล่างสี่หกนะครับสอง
สองตัวสี่หกข้างบนหนึ่งสองแปด
สี่ หนึ่งสองแปด
แม่นบ่ยาคันแม่นกับพยักหัวก็ได้คันยาบ่เว้า
ให้เว้าเลยจังค่ะ
แน่น
แม่นแล้ว
โอ้ย
แม่นแล้วแม่นแล้ว
ยาตอบรับแล้วหัว
โอ้ได้เคี่ยวมาค่อยนี่เพิ่นอยากเคี่ยวมา
โอ้ย
หนึ่งสองแปด
สามตัวหนึ่งสองแปดสองตัวสี่หก
ย่าว่าอยากติงไปโตอยากโตไปติง
เนี่ยต้นเป็นเต็ง
ย่าแล้วก็เลยเบาจับปากกามาขีดให้
ก็เขียนในเป็นตัวตัวอย่างนั้นก็ขีดเห็นลำ
เออ คือง่ายง่ายง่ายเนาะพอเนาะ
สี่
สี่หก
สี่หก
เอาเขียนแม่พอดีเขียนเป็นตัวให้เพื่อนเปิด
มาพ่อเดี๋ยวเขียนก็ได้ค่ะ มามาเดี๋ยวเขียนให้ค่ะ
เปิดหน้าไม้
โอ้โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้บ่ท่านแล้วบ่ท่านแล้ว
แล้วพวกขึ้นไปไว้ขึ้นไปนาเก้าห่อเออนั่นละ
นะ
อืม
จวดจวด
อืมมันอยากได้บ้านบ่อยากได้ศาล
ใช่
เออ
เราบอกอยู่เฮียอยู่
เฮ็ดศาล
โอ้สามตัวนั้นเฮ็ดสารว่าสั่น
อืม
หนึ่งสองแปด
สาธุ
เดี๋ยวได้เฮียนอยู่
อืม
เราบอกอยู่
จ้า
เราว่าสิให้
ลงตัวเนาะ
สามงวด
เพื่อนแม่นบ่
ว่าแต่ถือว่าแต่ถือ
จ้า
เป็นสักขีพยานสาธุสา
สาธุ
แต่มันเข้า
ว่ามันได้
มันแตก
จ้า
สุดๆแล้วเนี่ย
จ้าแตกสามตัวแล้วได้โลดสาร
หนึ่งสองแปดเด้อพี่น้องเด้อ
หนึ่งสองแปดกับ
แล้วก็สี่หก
กับสี่หกบอก
นะครับ
เขียนเป็นตัวเลขให้เพื่อนแม่
หนึ่งสองแปดกับสี่หกค่ะ
ขาวแน่ยาเอ้ยมืดมั่วอยู่นี่จัก
เออน่ะ เอฟ ซี เพิ่นพิมพ์ให้แล้ว
เอฟ ซี ก็เห็นคือกัน
หนึ่งสองแปดกับสี่หกเพิ่นอยากได้บ้านอยากได้
นี่ยังอีกบ่
ศาล
เลยเฮียนอยู่
นี่ยังอีกบ่อยากได้แค่นั้นจ้ะ
บ่ได้ยินเสียงยาเบาแจ๊กเสีย
อะไรอยากให้ยินจังปาก
เอาแม่บ่เว้านำเพิ่นก็เขียนให้อยู่ดอก
บ่อยากให้เว้าน้ำลูกน้ำหลานนี่แม่ลูกหลานก็อยากฟังงาเว้าออกมา
พูดหน่อยย่า
อ๋อบ่จ้า
พูดออกมาที่อยากได้อะไรก็พูด ลูกหลานไม่รู้เรื่องพอไหมอันนั้นน่ะอยากได้บ้านจะทำให้
บ้าน
ชัดบ่ล่ะพี่น้องมันไล่
ลงไหม ชอบไหม
ผ้าเจ็ดสี
ผ้าเจ็ดสี
เออว่าวุ้นซี่ก็ได้ดอกเจ้าค่ะ
อืม
อะไรนะ
ผ้าเจ็ดสี
ผ้าเจ็ดสีนะครับพี่น้องเด้อ
โอ้ยอย่าพูดเด้อ เอาเดี๋ยว
ให้พ่อสมคิดให้เจ้าของที่เพิ่นคุยแล้วสั่น ครูว่าพระอาจารย์ว่า
พ่อถามเลยบาดนี้ พ่อสิถามหยังยา
เจ็ดสีบัดนี้
ผ้า
ผ้าเจ็ดสี
โอ้ย อย่าไปบอกปัญหาปานนั้นเด้อ บ่เข้าใจดอกเว่าตรงๆออกมาโลด
ผ้า เจ็ดสีนี่สิให้ เป็นปัญหาเฮือสิให้เอาไปใส่ยา ผ้าเจ็ดสีนี่
ลูกบอกหลานมาหล่นเถอะ
ลูกหลานบ่เข้าใจเฮ็ดบ่ถือดีขันยาบ่บอก
ผ้าเจ็ดสี
ผ้าถุงมันเลย
ห้วย
ผ้าถุง
ผ้าถุงติผ้าถุงเป็นไงล่ะบัดนี้
สินน่ะ
ผ้าเจ็ดสีผ้าถุง ผ้าเจ็ดสี
โอ้
โอ้ผ้าเจ็ดสีเอาสินมาให้เพิ่น
อืม
เฮ็ดบ้านแล้วก็เอาสินเอาผ้าเจ็ดสีมา ปลูกให้เพิ่นเนาะค่ะ
เอา
อืม
จะให้เล่าไหลพ่อน่ะนะ
เราบ่เข้าใจ
โอ้ย
บ่เข้าใจ
บ่เข้าใจเนาะ บ่แม่นหายก็ถามเนาะ ไปสิไปหาย
ย่าหยอก
ผ้าเจ็ดสีสินมันติ
สินเพราะว่าละเพิ่นเป็นย่าสินเหียนบ่ค่ะ
เออ ย่าสินเหียนวิเลียนล่ะ
ยาสินเหียน ยาสินกระโปรงเหียน
เราก็สิอยากได้สิน
โอ้ยบ่ บ่คักปานใดเว้ยสินมันนี่จะสิแปลเป็น ตัวนั้นว่าจังใดเว้ย
ผ้าเจ็ดสีติพ่อ
บอกตรงๆมาโลดซั่นนะ งา
ค่ะกับแมนค่ะ เพิ่นให้เอาสินคันคันถือสามตัวนี้ได้สินได้บ้าน ได้ผ้าเจ็ดสี
เจ็ด เจ็ดหยังเอาปุอัญญาเอาเจ็ดหยังเอา
ก่อนแล้ว
สินมันแปลบ่ถูกนี่นี่
สิไปตีเป็นเลขอีกบ่พ่อ
โอ้ยอยากให้แปลเนาะมันปึกเนาะ
มันเป็นปัญหาคือความอยากได้ของเรา
ว่า เพิ่นให้เพิ่นให้แล้วแม่พ่อเพิ่นให้หนึ่งสองแปดกับหกกับสี่หก
บ่แม่นดิบาดนี้
หืม
คะนิ่งเลขผ้าเจ็ดสีนี่ที่คะนิ่ง
เออ
อ๋อพ่อแล้วคันเอาอันนี้กับ เป็นไปได้หมด
เอาถามเพิ่นรถ
คะนิ่งผ้าเจ็ดสี
อืมเราเราคันนิ่งตัวนี้
เนี่ย สีมันเป็นหยังหั่นน่ะสีก็สีสินซั่นบ่
เอาพ่อเรา
สินเจ็ดสี
เราสิแปลเอาตัวนี้
อ่าเอาให้พ่อ
งานแม่นตัวนี้เนาะ
เราของใจน้ำผาเจ็ดสี
ใจน้ำผาเจ็ดสีเนี่ย
นั่น นั่นยา
นั่น
สิเขียนอีกแล้ว
เจ็ดศูนย์
นั่นแม่นี่หลี
นั่น
มักตัวนี้มองยาให้ผ้าเจ็ดสีเนี่ย
เจ็ดศูนย์ผลได้แล้ว
มองอื่นบ่มัก
นั่นนี่
พอก็ได้
เอา
เจ้าของหน้านะครับ
บ่มักให้ตัวอื่นมา นั่นเห็นบ่หัน นั่นนั่นออกคักๆว่าซั่นเลย
อืมนั่นพอเราตีเราแปลเอาได้หัน
อืม
นำคักปานหยังเห็นบ่ต่ำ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 หั่นเงี้ยงแล้วหั่น
เลขศูนย์บนน้ำมงเกิงพ่อ
เออศูนย์มา
เอา เอฟ ซี ก็ว่าเจ็ดศูนย์ตี้ซั่น
อืม
ผ้าเจ็ดสีเนาะ
แต่ว่ายาคือจิ้มจุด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 นั่น
เกี่ยวมาก็ยิ้มเปื่อยๆเห็นตัวบัด
พอเรามาเป็นนำบอกนำเอาว่าคักว่าซั่น
นะครับ
บอกลูกหลานเปิดหนาไม่ทุกพอ ขีดอีกแล้ว สี่ คือเก่า
สี่หกคือเก่าวงกลมไว้แล้วนะครับ
วงกลมสี่
วงกลม
หกนั่นละ
สี่หกนะครับ
เนื้อเสีย
จะว่าศูนย์สี่หกเด้อ
อย่าไปตีร้ายอย่าไปตีร้ายพ่อ
สี่หก
สี่หกเนี่ยพี่น้องเด้อสี่หกคือเก่านั่นแหละครับ
เน้นๆแล้วสี่หก
แต่ว่าตาสมคิดแล้วว่า
เรามา
คุณพ่อเจ้าของหน้าแล้วมาเก็ตศูนย์พี่น้องก็เขียนไว้นํนะครับ อืมเพราะว่าเป็นเลขเป็นอาจเพราะว่าเราเป็นเจ้าของหน้าเราอาจจะ มีเส้นนะครับ หรือจะมีอิหยังบันดลบันดลบันดาลใจของเราก็ได้นะครับสำหรับคุณพ่อเจ้าของหน้าคุณตาสมคิดนะครับ
ยาให้ชัดแล้วเน้นย้ำชัดแล้ว
เน้นบ่อยที่สุดสี่หกนั่นล่ะ
เอฟ ซี เพิ่นก็รับปากแล้วคันออกสี่หกเพิ่นก็สีเฮ็ดบ้านให้ยา
หนึ่งสองแปดกับสี่หก
เจ็ดศูนย์น่ะแม่นบ่
เอาเส้นคุณเส้นยาเพิ่นกลับ ว่างกับเวียงซะบ่นี่พอ ล่าง
เอา
ล่างน้องตากับสิเมีย
เส้นยากับเคหสถานสัตตัวบัดนี้เอา ไปละไป ไปไปกับเคหสถาน
ไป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 แล้วบ้า
ไปแล้ว
ตา ตา อ่าแม่นแล้ว
ติงคิว
มาแล้ว
นี่
อ่ะยาไปแล้ว
นะไปแล้วให้น้องตาเขียนให้บัดนี้
ให้น้องตาเบิ่งด้วยบัดนี้น้องตา
เอามาเบิ่งอันนี้ดูบัดนี้
ไปไปบัดนี้
เจ้าของเขียนไว้เขียนนี่ยังเนี่ยเนี่ย
เบิ่งด้วยบัดนี้
มาเบิ่งดูเขียนนี่ยังเนี่ย
บอกด้วยบัดนี้
เขียน
ซื้อซื้อกับยาซื้อกับยาเพิ่นบอกว่าจังไหน
เพิ่นวางไดเอา บอกสุฟังไงบัดนี้ เห็นเพิ่นบ่นุ่งสินเหียนนี่ดีบ่
เอาขันดอกไม้ให้เด้อว่าซั่น
นุ่งสินเหียนนี่นุ่งสินล่ามเลยนี่
เพิ่นไปไป
ไปแล้ว
ไปแล้วอ่ะ
เอาคือยำมาแก่ๆเท่านี้
ว่าแม่นบ่ทันไปบ่
ไปแล้ว
ไปแล้ว อาจารย์ว่าไปแล้ว
เนาะ อ๋อเขียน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 
เดี๋ยวเรากำลังเบอร์
มาวางเดี๋ยว
น้องตากำลังเบอร์อยู่เพราะว่าเพิ่นของก็ไป เพราะว่าทั้งยาสินเหียนยาสินลามมาเนาะ
มาทั้งสองยาเลยเนาะ
เพียงใดน้องตาตาเป็นตาไปบัดนี้
แม่นตาแล้วไป
เอาเว้ากับเพื่อนแบบเว้าบัด
ใช่นะ เบิ่งด้วยบัดนี้เขียนไว้เราต้องบอก เอฟ ซี ที่บัดนี้
อ่าเอาเขียนไว้แล้วบอก
เอาเขียนไว้แล้วแปลให้แน่บาทนี่
ได้แท้
ได้แท้ ตัวใดล่ะได้แท้น้องตา
ตัวใด
ตัวใดเดี๋ยวนี้ก็ว่าได้แค่
สองตัวหรือสามตัว
เพิ่นว่าจังไดเพิ่นมา
ผู้ใดไปขอเพิ่นว่าสิเฮ็ด หม่องอยู่ให้เพิ่น แล้วก็บ่เฮ็ดให้เพิ่นจักเที่ย
เรามีคนขออยู่บ่
แสดงว่ามีผู้ไปสัญญากับยาแล้วเนี่ย
เขาตายไปแล้วบ่ต้นคอนขอโดนไปละ เราอยู่นี่มันตายไปแล้วต้นคอนขอโดนไปละ มันเป็นเจ้าที่เจ้าของก้อนหมดบ่
แม่นเจ้าของที่เก่าพุ่นติ
เบิ่งน้ำแน่จ้า
สวัสดีนะครับสวัสดีและขอบคุณครับ สวัสดีครับ
อาหยัง
เกือบไม่ไทยไปใส่น้ำบัด
ในบ้านมันสมพอฮอดพอมาแล้วตัว
บ่ได้ยิน ไปทางไม้จ้าไปทางไม้นะ ไปแน่เด้อ มันถูกอันนั้น